ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ ก็ต่อจาก สองคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้พูดไปเกี่ยวกับเครื่องสูบน้ำนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการปรับตั้งวาล์ว ของเครื่องสูบน้ำนะครับตระกูล GX นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเสื้อสูบนอนนะครับเสื้อเอียงนะครับเพื่อนๆเป็นเสื้อเอียงนะครับ จะมีวิธีการปรับตั้งวาล์วยังไงถอดยังไงดู mark ยังไงนะครับเพื่อนๆ ตั้งวาล์วจะตั้งห่างแค่ไหนดีนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาพูดกัน เรื่องนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จากกรณีที่ว่านะครับเครื่องยนต์มันผ่านการใช้งานไปนะครับสักพักหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ฝุ่นเข้าไปทางกรองอากาศทำให้บ่าวาล์วมันสึกหรอ นะครับบ่าวาล์วสึกหรอแล้ววาล์วมันก็จะถอยหลังออกมามาชิดกันกับกระเดื่องกดวาล์วนะครับเพื่อนๆหรือ เมื่อใช้งานไปนานๆนะครับเพื่อนๆ ที่เขม่ามันไปเกาะอยู่ตรงบ่าวาล์วไอเสีย นะครับมันก็อาจจะทำให้บ่าวาล์วไอเสียห่าง นะครับก็จะเกิดเสียงดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีวาล์วชิดหรือวาล์วห่างนะครับย่อมมีผลต่อเครื่องยนต์ทั้งนั้นนะครับ บางครั้งบางทีมันอาจจะเผาไหม้ไม่หมดเครื่องยนต์ไม่มีกำลังเครื่องยนต์สตาร์ทติดยากบางทีก็ เกี่ยวเนื่องกันกับเครื่องยนต์มันร้อนด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปทำการปรับตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆเราก็ มาถอดก่อนนะครับตัวนี้เป็นเสื้อนอนนะครับ GX 200 ตัวเสื้อสูบนอนนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นตัวเสื้อสูบนอนนะครับ รอบคลิปหน้าเราถึงจะไปพูด ไปดูวิธีการปรับตั้งวาล์วของเสื้อสูบตั้งนะครับเพื่อนๆเอา เสื้อนอนก่อนไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนตั้งเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็ให้ถอดฝาวาล์วออกก่อนมีน็อต4ตัวนะครับมีน็อต4ตัวนะครับนี่เบอร์14ตัว นะครับทุกครั้งที่ถอดออกก็ให้ระวังด้วยเพราะว่าปะเก็นตัวนี้เป็นปะเก็นไม้ก๊อกนะครับ มันจะขาดง่ายนะครับดังนั้นการที่เราถอดออกนะครับเวลาประกอบกับก็แนะนำให้ใช้ปะเก็นเหลวหรือว่ากาวนะครับทาเข้าไปก่อน นะครับเพื่อป้องกันการรั่วซึมนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ให้เพื่อนๆทำการถอดหัวเทียนออกมาด้วยนะครับนี่รูหัวเทียนอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้ผมถอดออกมาแล้ว นะครับกูล GX นี่จะเป็นเกลียวยาวนะครับ2จังหวะเกลียวยาวนะครับใช้ ตัวเครื่องเป็นเครื่องยนต์4จังหวะแต่ว่าหัวเทียนมันไปใช้ร่วมกันกับเครื่องยนต์2จังหวะของมอไซค์นะครับเพื่อนๆก็ นะครับ ตระกูลโนวา JR เทน่าเดตนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้เป็นตัวนี้แหละนะครับเพื่อนๆถ้า เครื่องตัวนี้มันทำงานมันค่อนข้างจะ ทำงานหนักนะครับ ก็แนะนำเป็นเบอร์8แล้วกันนะครับเพื่อนๆเบอร์7ก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่ส่วนมากมันจะมีขายเบอร์8ก็แนะนำเป็นเบอร์8ถ้าใช้งานหนักๆนะครับถ้าหนักกว่านั้น ถ้าเร่งเครื่องเต็มที่อยู่ตลอดเวลาก็เบอร์9ก็ได้นะครับเพื่อนๆ นะครับเอานะครับเดี๋ยวมาถอดตรงนี้ก่อน นะครับ เบอร์10นะครับเพื่อนๆอันนี้ถอดสดๆเลย นะครับโอ้มือเดียวพี่น้องถอดได้บ่ ขาตั้งกล้องผมอยู่ใส่เนาะหาขาตั้งกล้องดีกว่า ครับเพื่อนๆหลังจากที่ทำการถอดฝาครอบวาล์วออกมานะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับคลายน็อตเบอร์10 4ตัวออกมาเราก็จะเห็น ตัววาล์วแล้วล่ะนะครับก่อนที่เราจะไปดูตัววาล์วเราย้อนกลับไปคลิปก่อนหน้านี้ที่ว่า ซิลข้อเหวี่ยงมันชอบหลุดหรือมักจะหลุดนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับไอตัวที่รูระบายนี่นะครับเพื่อนๆบางครั้งบางทีไอหลีดระบายเนี่ยนะครับ เราเอาประเก็นออกเราจะแยกชั้นตรงนี้ออกได้อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ประเก็นมันทับอยู่นะครับ ก็บางครั้งบางทีไอหลีดตัวนี้มันเปิดปิดช้ามันตีบมันตันนะครับมีเศษเขม่าเข้าไปอุดตัน นะครับเพื่อนๆบางทีรูไอรูตรงนี้นะครับรูที่ต่อเข้ากับกรองอากาศมันอุดตันนะครับ กำลังอัดมันรั่วลงไปท้องอ่างแล้วมันก็จะดันขึ้นมารูที่น้ำมันไหลลงไปท้องอ่างนี่แหละนะครับอากาศมันจะดันขึ้นมานะครับดันขึ้นมามันก็มาเข้าตรงนี้ตรงนิ้วโป้งผมนะครับ เข้าตรงนี้มันก็จะมาออกสายระบายทีนี้ไอ้สายระบายตรงนี้ มันอุดตันมันตีบมันตันนะครับ อาจจะ ใช้งานนานไปสายพวกนี้มันอาจจะตีบก็ได้นะครับเศษขี้เขม่าขี้ตะกอนมันก็จะมาอุดตันนะครับก็ ลองถอดล้างดูก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าในเคสกรณีที่ว่าซิลมันหลุดนะครับ บางครั้งบางทีเครื่องยนต์ล้มหลวมนี่นะครับ ถอดสายพวกนี้ออกเครื่องยนต์เดินเบาเรียบเลยนะครับพอใส่สายระบายเข้าไปเครื่องยนต์ดับเร่งไม่ขึ้นก็มีนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ก็ให้เพื่อนๆไปพิจารณา นะครับไปพิจารณาดูนะครับว่า ของเพื่อนๆมันปกติไหมนะครับณตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับพอเราถอดหัวเทียนออกแล้วใช่ไหมเราเห็นวาล์วแล้วนะครับ เราจะดูตำแหน่งวาล์วได้อย่างไรนะครับ วิธีการดูตำแหน่งวาล์วนะครับเพื่อนผมจะหมุนมูเล่ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนผมจะหมุนมูเล่ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้วาล์ว ID นะครับอันนี้วาล์ว ID อันนี้วาล์วไอเสียนะครับดูตำแหน่งวาล์วนะครับ เมื่อไหร่ที่วาล์ว ID กดลงนะครับวาล์ว ID กดลงแล้ววาล์ว ID ย้อนขึ้นมานะครับวาล์ว ID กดลงแล้ววาล์ว ID ย้อนขึ้นมาผมจะมาเช็คว่าหัวลูกสูบขึ้นสุดไหมนะครับเพื่อนๆถ้าหัวลูกสูบขึ้นสุดก็คือตั้งวาล์วได้เลยอ่ะตอนนี้ผมเริ่มหมุนแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เห็นไหม ไอเสียมันกดอยู่นะครับเพื่อนๆตอนนี้ไอเสียกดอยู่นะครับ หมุนไปเรื่อยๆครับไอเสียยกขึ้นตัวขึ้นมาอันนี้ เรียกว่าจังหวะ overlap นะครับ overlap นะครับต่อไปก็เป็นจังหวะดูดครับนี่อันนี้ ID กดลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ ID กดลงไปแล้วให้ดูมุมด้านข้างแล้วกัน ID ยกตัวขึ้นมายกขึ้นมาสุดปั๊บนะครับ ก็เอาไขควงแหย่เลยแหย่หัวลูกสูบเลย นะครับ ไขควงมันจะเลื่อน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 ถอยออกมานะครับเพื่อนๆ นะครับ หลังจากที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นมาสุดโดยการใช้ไขควงแหย่ดูที่หัวลูกสูบนะครับเพื่อนๆมันอาจจะขึ้นยังไม่สุด 100% หรือมันอาจจะขึ้นมาสุดแล้วมันเลื่อนถอยหลังลงไปนิดนึงก็ให้ทำการตั้งวาล์วเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบก็คือ ถ้านะครับลูกสูบขึ้นมา อาจจะเหลือนิดนึง ถึงจะขึ้นมาสุดหรือ ขึ้นมาสุดแล้วมันเลยรอบไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับให้ทำการปรับตั้งวาล์วเลยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพื่อนๆ ห้ามนะครับย้ำเลยห้ามหมุน นะครับห้ามหมุนล้อแม่เหล็กกลับด้านเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าหมุนเลยรอบไปแล้วก็ให้ตั้งรอบใหม่เลยนะครับตั้งหาจังหวะอัดใหม่เลยนะครับตั้งเหมือน ที่บอกไปรอบแรกนะครับก็คือวาล์ว ID กดลงไปสุดปั๊บนะครับวาล์ว ID กดลงสุดปั๊บแล้วก็วาล์วยกตัวขึ้นมาสุดพอวาล์วยกตัวขึ้นมาสุดก็เอาไขควงทิ่มดูนะครับทิ่มดูหัวลูกสูบแล้วก็หมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาก็ทิ่มดูนะครับ ลูกสูบขึ้นมาสุดก็เอาตำแหน่งนั้นเลย ห้ามนะครับถ้าหมุนเลย mark ไปแล้วนะครับ ห้ามหมุนย้อนกลับ ถ้าเราไปหมุนย้อนกลับปั๊บไอ้เครื่องพวกนี้มันมีกลไกยกเบาหรือว่ากลไกลดกำลังอัดนะครับเพื่อนๆมันจะยกวาล์วไอเสียค้างไว้นะครับเวลาเรามาตั้งวาล์วนะครับเราจะตั้งวาล์วไอเสียนี่ค่ามันจะเพี้ยน นะครับเพื่อนๆดังนั้นก็ นะครับ เอาตำแหน่งที่ผมว่านั่นแหละนะครับอาจจะขึ้นมาสุดอาจจะขึ้นมาไม่สุดเหลือนิดนึงหรืออาจจะเลยไปนิดนึงก็ให้ทำการปรับตั้งเลยนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้อุปกรณ์ที่จะใช้ในการปรับตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็จะแนะนำนะครับให้ตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ015 020 015 020นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ ID นะครับเพื่อนๆจะตั้ง015หรือจะตั้ง015ทั้ง ID ไอเสียก็ได้หรือ ID 015ไอเสีย020ก็ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆก็ใช้ประแจเบอร์10ครับกับเบอร์12นะครับเพื่อนๆนี่ล็อกกันแล้วก็คลายออกนะครับคลายออกแล้วก็สอด feeler นี่แหละนะครับสอด feeler นะครับได้ ได้ระดับได้ ค่าที่เราพอใจแล้วก็ทำการล็อกนะครับเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็การปรับตั้งวาล์วก็คือคลายน็อตตรงนี้แหละนะครับน็อตเบอร์10ตรงนี้นะครับ นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือ เทคนิคและก็วิธีการปรับตั้งวาล์ว ของ เครื่องสูบน้ำนะครับ ประเภทหรือว่าชนิดเสื้อสูบนอน นะครับเพื่อนๆก็ตั้งกันง่ายๆแบบนี้แหละไม่ได้ถอดอะไรมากมายน็อต4ตัวกับหัวเทียน1หัว นะครับเพื่อนๆนะครับก็หมุนหาตำแหน่ง mark ได้เลยนะครับเพื่อนๆแต่ที่สำคัญนะครับก็คือ ไอ้เครื่องยนต์พวกนี้มันมีกลไกนะครับมันมีกลไกลดกำลังอัดหรือว่ายกเบานะครับเพื่อนๆนะครับถ้าหมุนเลย mark ไปแล้วก็คือให้ตั้งรอบใหม่เลยห้าม หมุนล้อแม่เหล็กย้อนกลับคืนนะครับเพื่อนๆถ้าหมุนย้อนกลับคืนปั๊บ กลไกมันจะยกวาล์วไอเสียทันทีนะครับเพื่อนๆนะครับเราจะค่าที่เราตั้งมันจะเพี้ยนนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เอานะครับเอามาเป็นแนวทางไปมาฝากเพื่อนๆนะครับคลิปหน้าเราค่อยมาพูดคุยกันเรื่องการปรับตั้งวาล์วของ เครื่องสูบน้ำประเภทเสือสูบตั้งนะครับเพราะว่าไอตัวเสือสูบตั้งนะครับ ขั้นตอนการถอดนี่มันจะต้องถอดเยอะ นะครับมันจะต้องถอดเยอะนะครับเพราะว่าก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาอีกนั่นแหละนะครับว่า ถ้าผมทำคลิปเสือสูบนอนไปแล้วก็ต้องมีเพื่อนๆถามเสือสูบตั้งเพราะว่าเสือสูบนอนนี่ผมก็ทำคลิปไปหลายครั้งแล้วนะครับมันอาจจะยังไม่ละเอียดหรือว่าเพื่อนๆอาจจะฟังแล้วนะครับดูแล้วไม่เข้าใจนะครับถามเข้ามาเม้นเข้ามาก็จัดทำให้อีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับคลิปนี้ ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ